เออเจาะเลยนี่โรนี่โอ้โหโรนี่ช้าในปาเป้กองกลางมีโรนี่อยู่โรนี่ซ้ายยิงโอ้โหชนคานเดบรอยแทงช่องโอ้โหโรนี่เอาโรนี่หลุดเอาโรนี่หลุด kicking power โอ้โหติดเซฟโอ้โห เออสวยโรนี่แต่หนึ่ง เควินเดบรอยโรนี่โรนี่ขอโรนี่เออเฮ้อสวย เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ๊อค Channel นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่น ไอ้นักเตะที่กำลังดัง สักพักหนึ่งแล้วแหละเออคนนี้อ่ะดังดังมาก ดังมากโอ้โหมีแต่คนใช้ไอ้เนี่ยลงดิวิชั่นทีไรมัน มันต้องเจอกับนักเตะคนนี้อ่ะชื่อโบนี่นะครับเอ้ย ชื่อโรนี่ครับโรรอนนี่หรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ <coughs> เป็นนักเตะบราซิลนะครับเออ วันนี้ผมจะลองเล่นอันนี้ลงดิวิชั่นสองนะครับ ว่ามันจะ มันจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันครับ นี่นะครับสามหมื่นสองนะครับ นี่เราก็ได้แล้วครับนักเตะระดับสามดาว บางคนก็ว่า บอกว่าโหดนะครับ มา เราไปอัปเกรดกันครับ ใครที่เพิ่งมาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆ <coughs> คนไหนวะ นี่ครับรอนนี่ อ่าเดี๋ยวอัพ อัพ ไม่เป็นไรอันนี้เรามีเยอะอยู่ ได้มาจากไหนไม่รู้เนี่ย เยอะแยะ ดีแล้ว <coughs> สะสมเก็บ อ่ารอนนี่นะครับ ผมจะอัพ auto นะ auto อ่าแปดสิบเก้า ก็อุ้ยโคตรโกงอ่ะ Kicking Power โอ้โห ดีนะเนี่ย โอเค รอนนี่เอ้ยลืมลืม ลืมเปลี่ยนตัว เอา รอนนี่เข้าใช่ปะ รอนนี่นี่ เอาไปเข้าไปเปลี่ยนกับ เปลี่ยนกับใครวะ อืมนี่ อุ้ยของฝ่ายอันนี้มันมันมันก็ดี ส่วนหนึ่งมันก็ดีนะ บอกก่อนนะ เฮ้ยไหนวะ อุ้ยเก้าสิบสองถือว่าได้อยู่ แล้วก็ใส่ตัวจริงไปเลยนี่ไง ใส่ตัวจริงไปดูอ่าไปดูค่าพลังแป๊บ เก้าสิบสอง โอ้นี่ไง speed เก้าสิบห้า kicking power แปดสิบหก jumping โนกระโดด balance สมดุล stamina โอ้โห ถึกนี่ว่ะ ได้อยู่ ไป ไป let's go มาครับ มาครับ อ้าวเราเจอกับอันดับหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งนะครับ หวานเจี๊ยบดีครับ Rony เราแบบเต็มระบบอะ อืม ฝั่งนักเตะเราก็ใช้ดีด้าคูสเตอร์แบ็กลูดิเกอร์เอ่อ ลูดิเกอร์ แล้วก็ คูลิบารี่ครับ แบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ กองกลางแนวรับก็จะใช้ปาทริกเวล่าครับ แนวรุกสองคนใช้เลโอเนลเมสซี่และเควินเดบรอยครับ ปีกซ้ายปีกซ้ายต่ำเอ็มบัปเป้ครับ ปีกขวาต่ำใช้เดวิดแบ็คแคมนะครับ เป็นคนเปิด ส่วนหน้าเป้าก็อย่างฮีโร่ของเราวันนี้ก็ Rony นะครับ มาดูทางฝั่งของคู่แข่งนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเอเดสันโมเรส คู่เซนเตอร์แบ็กวิจิลฟันไดกับโรดิเกอร์นะครับ แบ็กซ้าย คอสตาเชตาแบ็กขวาริสเจมส์กองกลางแนวรับ แนวรับ ใช้ ใช้อ่าเป๊ปกัวเดียล่านะครับ มิดฟิลด์กองกลางใช้ โอเดกาดกับจูดเบลลิงแฮมครับ แนวรุกใช้หนึ่ง คนอย่างเควินเดอบรอยครับ หน้าเป้าคู่ เนย์มาร์จูเนียร์แล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ไป ท่านผู้ชม เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับเราใช้ Rony เป็นหน้าเป้าหลักเลยนะครับ แทนของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ดูกันว่าวันนี้ Rony จะทำได้ดีหรือไม่นะครับ ไปชมกันเลยครับไป เอาละครับเกมเปิดเกม เอ่อ เปิดมาแล้วครับ ทางด้านของ จอแชนแนลนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เดี๋ยวหลังกลับมาใหม่ หาลองนี่ ลองนี่เฮ้ยเกือบอุ้ยเกือบเสียบอลว่ะ ไหนเปลี่ยนแกนไปแล้วครับ ตรงกลางมีอุ้ยโดนเดอะบอยดักแล้วจะสวนจะสวนเร็วไม่ได้ครับ เล่นบอลจะเอ้า โอ้โห โดนบีบครับ โดนบีบแล้วเราแบบ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้แบบ เออสวย สวย เออเจาะเลยนี่โรนี่โอ้โหโรนี่ช้า นั่นไงโรนี่พลาดแล้วนะ ไม่เป็นไร ครั้งแรกเราก็ยังมียังให้โอกาสอยู่ในทางของกิเลียนเอ็มบัปเป้กองกลางมีโรนี่อยู่โรนี่ซ้ายยิงโอ้โหชนคาน แล้วโอ้โห โรนี่ครับเกือบจะได้ประตูแรกในอาชีพขาแข้งกับ ทีมเราเลยนะครับ อือหือเกือบ แล้วชิปมาหาเมสซี่ครับ ไปที่โรเบโตคาร์ลอสตรงกลางมีเมสซี่โอ้ไม่ไหลโอ้มันไหลให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลมาที่เมสซี่โดเลเกอร์เคลียร์ไปก่อนครับ จุดบิลลิงแฮมแทงยาวมาที่ เอ็มบัปเป้ก็โดนอาโดตัดบอลนะครับ ทางฝั่งของดีด้าครับ โรดิเกอร์ โรดิเกอร์ มองหาเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนให้จ่ายปาติเวล่ากองกลางมาจ่ายติดครับเวล่าเดี๋ยวจะจะโดนสวนเอาเอาไปเสียบอลกองกลางมาเนย์มาร์จูเนียร์ปันโอ้โหเข้าไปเลยครับ มั่วกันเองครับแม่ เนี่ยเวลาเราโดนบีบอะไรเงี้ยครับมันเล่นยากเอาไว้ให้โดนบีบอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบีบกลับนะครับ มันเล่นยากหายเลย นี่โอ้นักเตะไม่เข้าใจกันเอาชิบหายแล้วตอนนี้ โดนหน้าคู่เล่นงานละ หน้าคู่เล่นงานอย่างนี้ พี่ขออนุญาตแล้วกันไป แทนไปที่กิเลียนเอ็มบัปเป้ครับลองนี่เอาบอลสักหน่อยดิลองนี่สวยลองนี่แทงช่องทะลุให้ที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โยกโยกให้หาโรนนี่โอ้โหติดลิสเจมส์นะเตะเคลียร์ทิ้งไปก่อน แต่บอลอยู่ทางฝั่งของจ๊อคแชนแนลอยู่ครับ ของฝั่งเราอยู่โอ้แล้วจ่ายเสียครับเมสซี่ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวมันเล่นแบบทำชิ่งครับแผนนี้เขาเล่นเล่นทำชิ่งกัน เราต้องต้องระวังนะครับระวังแบบโดนทำชิ่งอะไรเงี้ยครับ ยกมาไม่ดีบริการ ไหลมาติดปาติกเวล่า เดบรอยแทงช่องโอ้โหโรนนี่เอาโรนนี่หลุดเอาโรนนี่หลุดคิกกิ้งพาวเวอร์โอ้โหติดเซฟโอ้โห เสียดายครับเกือบครับเกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเกือบตีเสมอได้ครับแล้วจบเกมนะครับ เป็นทางด้านของซาบะ เอฟ ซี ครับ อันนี้น่าจะเจอกับมาเลเซียหรือเปล่าครับซาบะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เกมอยู่ทางฝั่งของของเราดีกว่านะครับ <coughs> มาดูเครื่องหลังกันต่อนะครับ วิถือว่าโหดนะโรนนี่เนี่ยโอกาสยิงชนเสา ยิงชนคานแล้วก็ติดเซฟ ก็ก็ถือว่าได้ดีเอ้า เอ้าเนย์มาร์หลุดเนย์มาร์ยิงอืมติดเซฟครับแหมเกือบนำห่างเลยครับ โอ้โห แล้วแบบ โอ้ โดโต้ว่ะ โดน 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 อันนี้ว่ะ โดนกดดันว่ะ เฉย กดดันตลอดเลยแผนนี้ดุจัดน่ะ สวย ฮะ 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 อ่า สวย โอ้โห ไม่ถึง Rony เลยอ่ะ สุด สวย สวย โก โห ไม่ถึง Rony เลยอ่ะ Rony เอาบอลดิดิ สวย Rony มองตั้งมา เมสซี่หยอกไปขวา Rony ขออยู่ Rony ขออยู่ Rony โห ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ว่ะ อุ้ย Rony เราต้องแบบ อันนี้แล้ว Rony สวย สวย ปาทริกเวล่า Rony Rony มึงเอาดิ Rony สวย Rony ใจ Rony ใจทะลุช่อง มาหา โอ้โห แล้วตรงเตะ เคลียร์ทิ้งไปก่อน ยังได้อยู่โรเบโตคาร์ลอส Rony Rony ได้ โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้จะโดนสวน สวย เขาเล่นไม่ได้เลยเนี่ย เอาจริงอ่ะ เขาแค่ได้ ได้ ได้แค่สวนอ่ะ ไป แทงช่องไปที่ Rony Rony มีความเร็ว Rony Rony ส่ง เมสซี่ เมสซี่ อุ้ย ติดเซฟ โอ้ มันรู้ได้ไงวะ อะไรที่ใจอ่ะ อุ้ย ถือว่า ถือว่า Rony อ่ะ ทำได้อยู่ ทำได้ดีอยู่ เฮ้ย อ้าว ชิบหายละ โอ้โห มันใช้กองหน้าคู่อ่ะ แล้วเล่นอย่างเงี้ย โคตรดุดันอ่ะ มันกดดันได้ ได้ดีเว้ย เมสซี่ไป โอ้โห จ่ายเสีย เราจะโดนไหมเนี่ย เออ สวย ไปดิ Rony อยู่ไหน Rony กูหามึงตลอดเลยแล้วเนี่ย โอ้ย โห ทำชิ่งได้ดีอ่ะ เขาแบบเล่นได้ดีจัดเลยอ่ะ เขาได้ เขาเล่นดีหรือว่าเราเล่นไม่เป็นวะ อันนี้งง เออ สวย กูว่ากูเล่นดีเลยนะ ไอ้เหี้ย เออ สวยแล้วนี่ แตะหนึ่ง เควิน เดอบรอยน์ Rony Rony ขอ Rony เออเฮ้อ สวย นี่ไงประตูแรกของ Rony ครับ อื้อหือ มาจาก เออ ตัวปั่นเราเนี่ย Rony สวยสวย อืม เกือบไม่เข้าเลยเนี่ย เกือบละ เกือบละ เอาละครับ ขึ้นนำไปได้อย่างสวยงามครับ และจังหวะนี้จะจ่ายมา แล้ว โอ้โห ไม่เข้าใจกันนะครับ เซนเตอร์แบ็กกับ เซนเตอร์แบ็กกับไอ้นี่เราอะ เขาไม่เข้าใจกันอะ สวย เฮ้ย เออ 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 สวย เออ แกะได้ดี แกะได้ดี สวย เอบาเป้ เมสซี่ขอ เมสซี่ อุ้ย ไม่ถึง เอาแล้วก็จบเกมนะครับด้วยเสมอนะครับ เกมแรกของ Rony ก็ทำได้ดีนะครับ Rony เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อืม ก็ ก็ถือว่าได้ดีนะครับ Rony นะครับ โอกาสยิงสามครั้งครับของ Rony หมดครับ Rony ได้ยิงสามครั้งและได้หนึ่งประตูก็ถือว่าได้ดีนะครับ Rony นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับ รีบไปซื้อนะครับ รีบไปซื้อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขา drop อัตราการอะไรนะ เขาเรียกว่า เดี๋ยวเขา drop ไอ้ kicking power อะไรพวกนี้เขา drop ลงอ่ะ อืม เอาไว้ว่า เออ อย่างนั้นแหละครับ ก็รีบไปซื้อนะครับ ทีมชาติบราซิลกองหน้าก็ประมาณนี้นะครับ หาไปซื้อได้ครับ ที่ตลาดนะครับ ตามที่ผมไปซื้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้หรือว่าใครอยากจะให้ผมเล่นคนไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ